หลักปฏิบัติต่อทิศท,ทั้งหกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในอริยวินัยมีการนอบน้อมทิศท,ทั้งหกอย่างไรพระเจ้าค่าพระองค์จงแสดงธรรมที่เป็นการนอบน้อมทิศท,ทั้งหกในอริยวินัยเถิดขหาบดีบุตรพึงทราบว่าทิศท,ทั้งหกเหล่านี้มีอยู่คือพึงทราบว่ามารดาบิดาเป็นปุรัตถิมติศ คือทิศเบื้องหน้าพึงทราบว่าอาจารย์เป็นทักษิณทิศทิศเบื้องขวาพึงทราบว่าบุตรภรรยาเป็นปัจจิมทิศคือทิศเบื้องหลังพึงทราบว่ามิตรสหายเป็นอุตรทิศทิศเบื้องซ้ายพึงทราบว่าธาตุกรรมกรเป็นเหตุถิมทิศทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณะพราหมณ์เป็นอุปริมมทิศทิศเบื้องบนหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้าขหาบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน 2. เราจักทากิจของท่าน 3. เราจักดำรงวงสกุล 4. เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาท 5. เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจักกระทําทักษิณาอุทิศท่านขหบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะ5ประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ 4. ให้มีคู่ครองที่สมควร 5. มอบมรดกให้ตามเวลาเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหน้านั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่ตอทิศเบื้องขวาขหาบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันสิทธพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ 2. ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ 3. ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง 4. ด้วยการปรนนิบัติ 5. ด้วยการศึกษาศิลปะวิทยาโดยเคารพขหบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันสิปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สิทธิ์โดยฐานะ5ประการคือ 1. แนะนำดี 2. ให้ศึกษาดี 3. บอกศิลปะวิทยาสิ้นเชิง 4. ทํทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหายทําทำการคุ้มครองให้ในทิศท,ทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลังขหาบ,บดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยการยกย่อง 2. ด้วยการไม่ดูหมิน่น 3. ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับขหาบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะ5ประการคือ 1. จัดแจงการงานดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงดี 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ 5. ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่ตอทิศเบื้องซ้ายข้าบดีบุตร ทิฏเบื้องสายคือมิตรสหายอันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยการให้ปัน 2. ด้วยการพูจาไพเราะ 3. ด้วยการประพฤติประโยชน์ 4. ด้วยการวางตนเสมอกัน 5. ด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกันขหาบดีบุตรทิฏเบื้องสายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย 4. ไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย 5. นับถือสมาชิกในวงของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องต่ำขหาบดีบุตรทิศเบื้องต่ำคือทาตกรรมกรอันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือหนึ่งด้วยให้ทําการงานตามกำลัง 2. ด้วยการให้อาหารและารางวัล 3. ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ 4. ด้วยการแบ่งของมีรถประหลาดให้ 5. ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยขหบดีบุตรทิศเบื้องต่ำคือทาตกรรมกรอันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะ5ประการคือ หเป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานทีหลังนาย 3. ถือเอาแต่ของที่นายให้ 4. กระทำการงานให้ดีที่สุด 5. นำเกียรติคุณของนายไปร่ำลือเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องต่ำนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบนขหบดีบุตรทิศเบื้องบนคือสมณะพราหมณ์อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยเมตตากายกรรม 2. ด้วยเมตตาวจีกรรม 3. ด้วยเมตตามนโนกรรม 4. ด้วยการไม่ปิดประตูคือยินดีต้อนรับ 5. ด้วยการคอยถวายอามิสทถานขะหะบดีบุตรทิศเบื้องบนคือสมณะพราหมณ์อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะ6ประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันง,งดงาม 4. ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังหําทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้จ,จําแจ้งถึงที่สุด 6. บอกทางสวรรค์ให้เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องบนนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น